มาทุกคน Seraphine skin ใหม่นะครับทุกคน Battle Dove เนาะสวยมาก แต่ว่าที่จริงมันสุดได้กว่านี้แหละ แต่อันนี้ก็สวยละ แต่อยากให้มันสุดได้กว่านี้แหละ อันนี้ก็ตอนมี passive นะทุกคน เมื่อกี้เราออกมาจากฐานเราจะบินมา เดี๋ยวเราไปวางบอร์ดให้ดูดีกว่า มันมีวอร์ด เอ่อ battle ด้วยเนาะ วอร์ดเมอาสควานี่ น่ารักวอร์ดน่ารัก แต่ผมรู้สึกว่า stage มันได้มากกว่านี้นะ แบบให้มันอลังการมากกว่านี้ได้ แต่ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยนะ แต่เอฟเฟกต์ก็โอเคสวย มาดูการกด emote ดีกว่า อันนี้คือ control หนึ่งอ่า นักแฮกระบบ อ่า อันนี้ control สองถ่ายรูป control สามอันนี้เต้น แต่เต้นนะชอบ น่ารัก คือเต้นนะชอบมาก อันนี้คือหัวเราะโอ้โอเคออกมาแล้วเหรอ โอเค นี่เอฟเฟกต์สีปกติทุกคน มันจะมีความ cyber cyber หน่อยเนาะ จึบจึบบึมบึมนี่ skill Q ทุกคน สวยนะ เอ้ยแต่เสียงดีเสียงดีพอมาเล่นจริงรู้สึกเออรู้สึกว่าเสียงโอเคเลยปึ๊บ เทกบีดเรามาในตำแหน่ง support นะครับทุกคน ว่าจะออกเป็น Imperial Ley Line นะครับ ถือว่าน่าจะเติม damage ได้ดี ผมรอ Miss Fortune กดนี้อยู่นะเนี่ย กด skill อยู่ เดี๋ยว อันนี้ beat drop ปึกปึกบึมเคนมาวะเร็วมากจึบจึบยังไม่ต้องแฟดก็ได้นะ เคนมาแกงเร็วมากทุกคน ดูเอฟเฟกต์อะไรไม่ทันเลย แต่ beat drop มันก็แบบว่า beat drop อะเนาะมันก็ไม่เส้นตรง ซึ่งอยากให้มันแบบ ได้มากกว่านี้ แต่โล่สวย แต่ skill โล่สวยมาก เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะทุกคน เพลง passive ก็ดีนะ แต่ชอบเพลงท่าตอนตอนท่าเต้นอะชอบมาก นี่ตอนโล่โอเคน่าจะได้นะ สวย beat drop บึงจึบโอเคฮิว วายดูท่าเต้นกันดีกว่าทุกคน มันน่ารักอ่ะ ชอบอ่ะแล้วท่าเต้นอ่ะ มันน่ารักอ่ะจูนอาจจะต้องกลับแหละ เดี๋ยวเราดูท่าบักไปดีกว่า อืม จึบจึบจึบ กลางปีกปึ้ง สวย นี่เฮ้ยสวยมากเลยอะตอนกลางปีกอะ แล้วออกเป็น Imperial เนาะก็เดี๋ยวขึ้น Imperial ก่อนนะครับทุกคน Imperial คืออันนี้เนาะ เราเอานี้มา รองเท้าไม่พอว่ะ อ่านี่ก็ท่าเดิน จึบจึบ นี่ท่าเดินนะครับทุกคน ชี้ไปด้านหน้าอย่าชี้หน้าแนท ถ้าเดินคืออย่าชี้หน้าแนทอะเมื่อกี้มีไปด้านหน้า เอามาปักหัวกันดีกว่า ซึ่ง
Because peace is what we fight.
ออโรราเราเจอออโรราฝั่งนู้นเดี๋ยว ไปช่วยเพื่อนทันไหมนะ เขาหายตัววะ เดี๋ยวไปล่างดีกว่า ตอนแรกว่าจะไปช่วยกลางแต่ไปเห็นล่างแบบมิสฟอร์จูนคือร้องกรี๊ดละ กรี๊ดขอความช่วยเหลือละ ตอนล็อกกับตอนเบิ้ล skill มันก็จะมีการกางปีกนะทุกคนถ้าเราเห็นแอนิเมชันนะ ปึกปึกเห็นปะมันมีการกางปีกอยู่ โอ้ย พี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ คือเมื่อกี้โล่ระยะมันไม่ถึงอะ
Surprising place.
เดี๋ยวตอนเบิ้ลโล่ปึ้งปึ้ง เห็นไหม บึ้ง เสียงตอนฮิวก็ดี เสียงตอนเบิ้ลโล่อะไรเงี้ย นี่บล็อกบล็อกสนั่นหวั่นไหว
I'll keep fighting until the day we don't need to.
โอเคแฟต
Outside the city wall.
อืม เลยเหรอ มันจะตายแล้วอะสักหน่อยสักหน่อย ได้ปะได้ปะ นี่เราเองสวยสวย เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าทุกคน อ่ะดูท่าบาร์อีกรอบหนึ่ง อืมแต่แสงตรงนี้มันสวยนะแสงตอนฉายลงอ่ะอ่า เป็นนกเป็นนกบึ้ง สวยอ่ะ ตอนรับสวย เดี๋ยวออกเป็นรองเท้าก่อนแล้วก็สแกน บึ้ง แต่โล่สวยนะทุกคนโล่สวยชอบโล่ แล้วก็ตอน ulti กลางปีก
Having fun is
กลางปีกสนั่นมาก skin นะเลยแป๊บๆก็กลางปีกแต่ว่าผม seraphine เป็นผมสั้นเนาะใน skin นี้ แต่รู้สึกว่า stage ได้มากกว่านี้นะอยากให้มันแบบอลังการได้มากกว่านี้ ชุดด้วยอยากให้มีแบบ feel กระโปรงหน่อย มันจะสวยมากเลยนะทุกคน ให้มันสมเป็น legend กว่านี้หน่อย อ๋อไม่โดนวะ อุ้ยแต่เสียง ulti ดีนะ เฮ้ยไม่ดู passive เลย อันนี้ passive ทุกคนมันจะเป็นนกเนาะแต่เพลงโอเคนะเพลง passive อะรู้สึกว่าฟังได้เรื่อยๆอยู่ มันไม่ได้ตื้นหูขนาดนั้นมากโอเคน่าจะได้นามีนะ โอเคล็อก สวยมากสวยมากสวยมาก ทุกคนสวยมาก เขาก็กล้าเล่นออโรราในแรงเนาะแบบใจกล้ามากอะ ฮิวปึ้ง แฟดล็อกสวยมากแฟดอีเมื่อกี้ กลับบ้านกลับบ้านสนั่นแล้วชอบท่ากลับบ้านนะถ้าตอนวาร์ปอะตอนรีคอร์ <laughs> กลางปีกกลางปีก ปล่อยวอร์ดไปปล่อยวอร์ดไปไม่เป็นไรปักใหม่ ไม่เสียดายปึ้งโล แต่โลสวยนะชอบโลอ่ะอย่าชี้หน้าแนทอย่าชี้หน้าแนทนี่อย่าชี้หน้าแนท <laughs> ชอบเป็นมีม <laughs> เป็นมีมนะอย่าชี้หน้าแนทละโอ้แต่อาคชานเก้าหนึ่งแล้วนะ คืออะไร
In every battle.
คือเอาเอาล่าไปไม่รอดเวอร์อะ เตรียมขิด เออ อันติสวยๆอันติสวยๆอ้าวโดนนามิตายด้วย
Worth fighting.
เลิศเกิน แต่ชอบอันติอ่ะอันติน่าจะมีประมาณสี่เสียงมั้งถ้าจำไม่ผิดอะนะ ตอนกดอันติจะมีมีเสียงแบบจะชอบเสียงสุดท้ายมากที่สุดมันแบบไฮโน้ตสุดๆอ่ะ จึบ นี่นะแสงตอน passive มันจะเป็นคลื่นอะเห็นไหมทุกคนอยู่ตามตัวมีฟอร์จูน อุ้ยมีเสียงด้วยเหรอเมื่อกี้ เพิ่งได้ยิน เสียงตอนแบบโล่อะทุกคน
Music move you.
น้อยวะแต่ไม่เป็นไร เขาเสียอยู่ แต่แบบอาชาเรา snowball สนั่นมากเลยอะตอนเนี้ย อืม เนี่ยเขาไปตรงนู้นกันหมดเลยเหรอ คืออะไรฉันมาเคลียร์ร่างให้เนี่ย ไหมวะ
I can hear it all. The frequencies of
อุ้ยแฟดวะ
Cool. They sort of harmonize.
โหดูดเลือดอะไรขนาดนั้น
Don't move.
โอเค อ้าโดน passive มันไปโดนอันนี้ passive มันไปโดนไก่ ต้องออกตัดเลือดนะเนี่ยเดี๋ยวออกตัดเลือดก่อนก็ได้ สี่ร้อยโอเค แป๊บเดียวแป๊บเดียว เห็นรีเวนเลือดเด้งเมื่อกี้นี่คือแบบเฮ้อ มันเลยอ่ะมันเลยหรออ่ะมันต้องเด้งขนาดนั้นเลยหรออ่ะ
Why is that? Because peace is what we fight.
จึมจึม สวยมากนั่นแหละถูกต้องถูกต้องถูกต้อง แต่ธีมสีมันสวยนะ seraphine นั่นเนี้ย
Kill this groove.
เป็นม่วงชมพูอ่ะ จะกินนะ ไปไหนแล้ว
I've never been outside Final City before. Wow.
บังให้ไม่ทันอ่ะ บังไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่จะว่าจะว่าไม่ทันเลยบังไม่ได้ด้วย
Get the infection.
ต้องมีคนมาช่วยเคลียร์ละ สวย ถูกต้องคุณนะ มาเรากลับไปเอาตัดเลือดก่อน รีเวนน่าจะเป็น อีกปัญหาหนึ่งเหมือนกัน
Teamwork makes
ปึ้งกลางปีก เสียดายผมนะแต่ที่มันเป็นปีกแล้ว
I'll keep fighting until the day
น่าจะ มีปีกแยกเนาะแล้วก็แบบมีผมแล้วก็มีปีก มันจะแบบดูอลังการเลยนะ แต่เขากลัวรกหรือเปล่าเลยแบบเออเลยใส่มาแค่นี้ แต่วอร์ดนี้น่ารักนะวอร์ดอนิมาสควอตน่ะน่ารัก ไม่มีวี่แววสิ่งมีชีวิตเลย โอเค คือตายเร็วมากคุณนา
If the Primordians would just talk to us, maybe we could find common ground.
จึบจึบ
Not so close.
สวย ถูกต้อง เดินมาฆ่ากับเพื่อนแหละเดี๋ยวต้องไปเดินบนละสภาพบนคือตอนนี้กำลังนัวกันอย่างสนั่นหวั่นไหว
B D O one in.
แต่น่าจะได้กันปะ มั้งไม่บ้าแล้วแหละประตูหนีดีเว่นอยู่ ปึ๊บปึ๊บเบิร์นโลกลางปีก คือ skin คือ skin นี้คือกลางปีกสนั่นนะทุกคน skill อันนี้ skill Q เป็นรูปนกอยู่ตรงกลางลืมอธิบายตั้งแต่แรกเลย จะใช้บ่อยมาก เออกลางปีกสนั่นหวั่นไหว โอเคได้เลไลแล้วแหละ ปึ๊บปึ๊บชอบมากตอนกลางปีกอะ ชื่อปึ้ง มา ตัวชูโรงของเรามาละ
Bravest thing we can do is
แล้วก็ออกเป็น ออกเป็นของ sup อีกอันหนึ่ง นี่ ออกเป็นอาร์เดนเซนเซอร์ บอกเลยสนั่นมีตัวยิงนั่งหนึ่งสองเนี่ยมีตัวให้ตีเยอะเลย มีตัวที่ต้องใช้การตีเยอะมาก วิส่วนนี้สวยมากถ้าเราทำโดนหมดอะ ปืด จึบจึบ เดี๋ยวเดินให้ไม่เป็นไร โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสียดายอ่ะคือออโรราเขารอเว้ยเขารอแบบรออยู่เมื่อกี้ ไม่เป็นไรเราดันกันสนั่นเราลุ้นตายหมดเลย นี่กลางปีกกลางปีกนี่มีเสียงมีเสียงด้วย เพิ่งรู้ เฮ้ยมีเสียงนกด้วยเมื่อกี้เพิ่งได้ยิน ตอนวอร์ดอะ อุ้ยแฟดว่ะ
You can be tough too. You can use a new fight style.
อุ้ยไม่มีใครบังให้เลยเหรอ ทำถึงนะคุณนะ
Odd. It's a family.
ตึงมากป๊อปปี้เมื่อกี้
Our humanity is beautiful. It's worth fighting for.
โอ้เอาชานเป็นอะไรขนาดนั้น น่าจะได้แหละ เออ ถูกต้อง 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 <laughs> ไม่สนใจบ้านกันเลย เออ จะชอบท่าเต้นอ่ะมันแบ๊วอ่ะทุกคน แล้วก็เป็นซับหวานทุกคน แบบช่วยเพื่อนทำ ซี ซี อะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้ skill ไม่ค่อยโดนเลย S บวก Seraphine ว้าว ไอเมจเราก็มีแค่นี้แหละทุกคน <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับ skin Battle Dove Seraphine นะครับ ผมว่ามันก็สวยนะ แต่ว่าอย่าอย่าให้มันไปสุดกว่านี้ในระดับ Legend นะผมว่ามันสามารถไปได้สุดกว่านี้นะ skin Seraphine เนาะ ถือว่าเอฟเฟกต์สามารถไปได้สุดกว่านี้ แต่แต่ที่ชอบก็คือจะมีโล่แล้วก็มี ulti เอฟเฟกต์สองอันเนี้ยคือชอบคือสวย แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือท่าเต้นแล้วก็ท่า warp ไม่อย่างหนึ่งสองอย่างเลยท่าเต้นแล้วก็ท่า warp อันเนี้ยดี แต่แบบอยากให้ Seraphine แบบเขาเรียกว่าไงมีปีกแยกจากผมไปเลยอะไรเงี้ยมันน่าจะสวยนะทุกคน มีปีก ปีกไม่ต้องติดหลังก็ได้แบบเหมือนปีกแบบลอยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีผมอ่ะเอออยากให้เป็นอย่างนั้นน่ะน่าจะสวยแบบมากๆแล้วก็ด้านล่างอยากให้มี accessory หรือแบบว่ามีการออกแบบอะไรให้มันแบบดูไม่โล่งหน่อยด้านล่างคือมันแอบโล่งไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับส่วนธีมสีผมก็ชอบอยู่แล้วเนาะเป็นคนชอบธีมสีอะไรอย่างเงี้ยม่วงชมพูอะไรอย่างเงี้ยฟ้าประมาณนี้ผมชอบธีมอย่างนี้อยู่แล้วก็ธีมสีคือให้คือชอบมากน่าจะหมดแล้ว ก็สำหรับการรีวิว Seraphine นะครับทุกคนใครยังไม่ได้ตำหรือใครถูกใจตัวไหนก็สามารถไปตำกันได้นะตอนนี้ก็เพิ่งเข้าเลยเนาะ Battle ต่างๆ Anima Squad อะไรเงี้ยเออไปตำกันได้ทุกคนก็จบการรีวิว Seraphine นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะก็จะได้มีกำลังใจในการซื้อ skin มารีวิว หน่อยอะไรอย่างนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรแรงผลักดันประมาณนั้นโอเคทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย